วันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 วันนี้จักรวาลพร้อมที่จะมอบโชคใหญ่ และความมั่งคั่งให้คุณ นี่คือวันที่พลังงานบนฟ้า กระแสแห่งจักรวาล และสนามพลังงานของคุณ เปิดประตูตรงกันอย่างงดงามที่สุด วันที่คลื่นพลังแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง เคลื่อนตัวเข้าหาคุณแบบไม่ต้านทาน หากคุณเปิดใจรับและตั้งเจตนาอย่างถูกต้อง วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน วันนี้คือวันที่จักรวาลกระซิบเบาๆว่า พร้อมให้แล้ว พร้อมมอบโอกาส พร้อมเปิดประตู พร้อมให้สิ่งดีๆที่คุณเฝ้าภาวนา รอคอย และปรารถนาอย่างลึกที่สุดในใจ หลายคนไม่รู้ว่าพลังงานที่เราถือไว้ในใจ ความคิดที่เราถ่ายทอดผ่านคลื่นและความรู้สึกที่เราปล่อยออกไปแต่ละวินาที ล้วนส่งสัญญาณกลับไปยังจักรวาลอยู่ตลอดเวลา ในวันนี้ หากคุณตั้งใจฟังจนจบ คุณจะเข้าใจว่าทำไมบางวันพลังของคุณถึงสว่าง ทำไมบางช่วงเวลาจักรวาลถึงตอบรับเร็วกว่าปกติ ทำไมในบางวันคุณรู้สึกเหมือน อะไรดีๆกำลังจะมา และวันนี้คือวันที่พลังนั้นเด่นชัดที่สุด พลังงานจักรวาลแห่งความมั่งคั่งไม่ได้เลือกคนที่รวยที่สุด ไม่ได้เลือกคนที่เก่งที่สุด แต่เลือกคนที่เปิดใจรับมากที่สุด เลือกคนที่ยอมปล่อยพลังงานลบออกจากใจ เลือกคนที่แม้จะผ่านความเหนื่อย ความล้มเหลว หรือความผิดหวังมาแค่ไหน ก็ยังเลือกที่จะเชื่อว่าชีวิตฉันต้องดีขึ้นได้ และในคลื่นพลังของวันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 คือวันที่ความเชื่อของคุณ ความตั้งใจของคุณและคลื่นพลังแห่งโชคของจักรวาล อยู่ในแนวเดียวกันพอดี คุณอาจรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างผลักให้คุณลุกขึ้น พลังบางอย่างกระซิบให้คุณไม่ยอมแพ้ หรือพลังบางอย่างทำให้หัวใจคุณเต้นแรงเป็นพิเศษ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นคือสัญญาณ สัญญาณว่าชีวิตคุณกำลังจะได้รับของขวัญจากจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางการงาน เงินก้อนที่ไม่คาดคิด การเปิดทางใหม่ หรือความโชคดีบางอย่างที่คุณรอมาแสนนาน พลังงานความมั่งคั่งกำลังไหลเข้าหาคุณ ทีละนิด ทีละแรง และมากขึ้นเรื่อยๆตามจังหวะที่หัวใจคุณเปิด ตราบใดที่คุณยังคงฟังด้วยใจสงบ เปิดรับด้วยใจที่เชื่อมั่น และส่งความรู้สึกดีๆออกไป ประตูของจักรวาลจะไม่ปิด ความมั่งคั่งจะไม่หนีหาย โชคลาภจะเดินเข้าหาคุณแบบสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเป็น และหลังจากนี้ทุกคำที่คุณได้ยินจะยิ่งปลุกพลังโชค พลังบุญ และพลังแห่งความมั่งคั่งให้ตื่นขึ้นในตัวคุณ ชัดขึ้น แรงขึ้น และดึงดูดมากขึ้นเรื่อยๆ พลังงานของวันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดา แต่มาแบบตั้งใจเลือกคุณ เพราะคลื่นที่คุณเคยส่งออกไปก่อนหน้านี้ คลื่นแห่งความหวัง คลื่นแห่งศรัทธา คลื่นแห่งความตั้งใจดี ได้เดินทางวนกลับมาเป็นกระแสตอบรับจากจักรวาล และกำลังพุ่งเข้าสู่ชีวิตคุณในช่วงเวลานี้พอดี หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ตั้งใจแล้วไม่เห็นผล ภาวนาแล้วเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่แท้จริงแล้วพลังงานทั้งหมดที่คุณทำไป ไม่เคยหายไปไหนเลย มันถูกเก็บสะสมเป็นแรงสั่นสะเทือนแห่งบุญและความมั่งคั่ง รอวันเหมาะสมที่จะคืนกลับไปยังผู้ที่คู่ควร และวันนี้ก็คือวันนั้น วันนี้จักรวาลกำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะหยุดเหนื่อยกับการพยายามเพียงลำพัง และเริ่มให้พลังงานระดับสูงของจักรวาลช่วยผลักดันคุณ สนับสนุนคุณ และนำพาความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ต้องดิ้นรนเหมือนที่ผ่านมา พลังแห่งการดึงดูดโชคลาภในวันนี้ทำงานผ่านความรู้สึกของคุณ หากหัวใจคุณเริ่มอุ่น เริ่มสงบ หรือรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในอก นั่นคือสัญญาณว่าคลื่นพลังของคุณกำลังเชื่อมกับคลื่นของจักรวาลอย่างพอดี และเมื่อคลื่นสองอย่างนี้สอดประสานกัน โชคดีจะเริ่มขยับเข้าหาคุณโดยอัตโนมัติ คุณอาจได้รับการติดต่อจากคนที่ไม่ได้คุยกันนาน อาจมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว อาจมีงานใหม่ โอกาสใหม่ หรือช่องทางการเงินเปิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง หรืออาจเป็นเพียงความรู้สึกว่าเส้นทางชีวิตกำลังเปิด ซึ่งทั้งหมดคือผลของการที่พลังจักรวาลกำลังไหลเข้าหาคุณอย่างชัดเจน อย่าประเมินค่าความรู้สึกดีๆเล็กๆในใจต่ำเกินไป เพราะนั่นแหละคือสัญญาณแรกของโชคก้อนใหญ่ที่กำลังเดินทางมาถึง ทุกความรู้สึกที่ผ่อนคลาย ทุกลมหายใจที่เป็นอิสระ ทุกวินาทีที่คุณรู้สึกว่า ฉันพร้อม คือการเปิดประตูพลังงานให้โชคลาภเข้ามาเร็วขึ้น แรงขึ้น และต่อเนื่องมากขึ้น จำไว้นะ วันนี้ไม่ได้ต้องการความพยายามของคุณมากนัก แต่ต้องการความเปิดใจ ต้องการให้คุณวางความกลัวลงชั่วครู่ วางความกังวลลงชั่วคราว แล้วเปิดพื้นที่ให้จักรวาลทำหน้าที่ของมัน เมื่อคุณปล่อย จักรวาลจะส่งกลับ เมื่อคุณเปิดรับ จักรวาลจะมอบให้ และตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คลิปนี้จะพาคุณเชื่อมเข้าสู่พลังงานนั้นลึกขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่คุณได้ยิน คำที่กำลังถูกส่งเข้าไปในใจคุณ คือคลื่นแห่งการกระตุ้นพลังโชคลาภระดับสูง ที่จะทำให้การดึงดูดความมั่งคั่งของคุณเริ่มทำงานอย่างเต็มกำลัง เมื่อพลังงานของคุณเริ่มนิ่ง เริ่มสว่าง และเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นแบบนี้ จักรวาลจะสามารถส่งสัญญาณกลับมาได้ชัดเจนกว่าเดิมหลายเท่า เหมือนประตูบานใหญ่ที่คุณเคยปิดไว้ครึ่งหนึ่ง วันนี้มันกำลังถูกเปิดออกจนเกือบสุด เพื่อให้กระแสแห่งโชคลาภ โอกาส และความมั่งคั่งไหลเข้ามาแบบไม่ติดขัด ไม่สะดุด และไม่หลุดหายเหมือนที่ผ่านมา คุณอาจสังเกตได้ว่าในใจเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างแปลกไป ทั้งความหวัง ความเชื่อ ความมั่นใจที่ผุดขึ้นมาแบบไม่ต้องบังคับ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่อารมณ์ลอยๆ แต่เป็นคลื่นตอบรับจากจักรวาลที่กำลังทำงานผ่านตัวคุณ เพื่อให้คุณรู้ว่าพลังงานของคุณเริ่มตรงกับความมั่งคั่งแล้ว เพราะตามหลักพลังจักรวาลจริงๆ ความมั่งคั่งไม่เคยวิ่งหนีมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่ปิดประตูตัวเองจากมัน ปิดด้วยความกังวล ปิดด้วยความกลัว ปิดด้วยเสียงในหัวที่บอกว่า ฉันคงไม่คู่ควร แต่ในวันนี้ วันที่พลังงานของคุณแข็งแรงขึ้นเป็นพิเศษ คุณกำลังสั่นสะเทือนในระดับที่สูงพอจากเรียกทรัพย์ เรียกโชค และเรียกความสำเร็จให้เข้ามาหาคุณแบบตรงๆ โดยไม่ต้องอ้อม ทุกครั้งที่คุณรู้สึกดีขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย คลื่นพลังนั้นจะถูกส่งขึ้นไปยังมิติของจักรวาล และถูกรับโดยพลังงานกำเนิดแห่งความมั่งคั่ง ก่อนจะสะท้อนกลับมาเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณเร็วๆนี้ อาจเป็นเงินที่ไม่คาดคิด อาจเป็นความช่วยเหลือจากคนที่หวังไม่ถึง อาจเป็นหนทางใหม่ในการสร้างรายได้ หรือแม้แต่การปลดล็อกบางอย่างในใจที่ทำให้ชีวิตคุณไหลลื่นขึ้นแบบชัดเจน คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามโชคลาภอีกต่อไป เพราะตอนนี้โชคลาภกำลังเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาคุณ พลังงานกำลังหมุนเข้าหาคุณแบบเป็นวงกว้าง กำลังโอบล้อมคุณเหมือนกระแสคลื่นที่ทะยานเข้าฝั่ง และทุกวินาทีมันกำลังเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะใจคุณกำลังเปิดรับ ต่อจากนี้ เพียงคุณฟังด้วยหัวใจที่สงบ และเชื่อในพลังงานที่กำลังทำงานภายในตัวคุณ ความมั่งคั่งจะค่อยๆเริ่มรวมตัวเป็นรูปธรรม จากพลังงานจะกลายเป็นเหตุการณ์ จากเหตุการณ์จะกลายเป็นสิ่งดีๆที่แตะต้องได้จริง และคุณจะเริ่มมองเห็นว่าเส้นทางชีวิตที่เคยมืดมนกำลังมีแสงสว่างนำทางทีละนิด ทีละก้าว เพราะวันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา วันนี้คือวันที่จักรวาลเปิดประตูโชคให้คุณแบบเต็มพิกัด และคุณกำลังจะได้สัมผัสพลังนั้นมากขึ้นเรื่อยๆในทุกคำถัดจากนี้ พลังที่กำลังค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาในตัวคุณตอนนี้คือพลังงานระดับสูงที่หลายคนทั้งชีวิตก็ยังไม่เคยได้สัมผัสมันคือพลังงานที่ทำให้หัวใจคุณเบาขึ้นความคิดชัดขึ้นและความหวังเริ่มเต้นในอกแบบเงียบๆแต่ทรงพลังนี่คือสัญญาณว่าสนามพลังของคุณกำลังขยายและเมื่อสนามพลังขยายออกไปมันจะกลายเป็นแรงดึงดูดขนาดใหญ่ที่สามารถเรียกโชคเรียกโอกาสและเรียกความมั่งคั่งให้เข้ามาแบบเป็นแม่เหล็ก วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 พลังงานจักรวาลอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมคุณเป็นพิเศษเหมือนฟ้าเปิดดวงดาวนิ่งสงบและคลื่นพลังงานเบื้องบนสว่างขึ้นเป็น2 เท่าสิ่งนี้คือประตูพลังงานที่ไม่ได้เปิดบ่อยๆใครที่เชื่อมคลื่นตัวเองเข้ากับประตูนี้ได้จะได้รับกระแสพลังงานของความสำเร็จแบบก้าวกระโดดไม่ใช่เพียงความโชคดีเล็กๆน้อยๆแต่เป็นโชคดีระดับที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ คุณอาจเริ่มรู้สึกถึงแรงผลักเบาๆในใจ รู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่อยากทำบางอย่างที่ค้างคาหรืออยากเปิดประตูสู่ความสำเร็จที่เคยกลัวจะไขมันออกไปไม่ต้องสงสัยเลยนั่นคือพลังจักรวาลกำลังกระตุ้นให้คุณยืนในจุดที่ดีที่สุดของตัวเองเมื่อคุณยืนในจุดนั้นได้ความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาแบบไม่หยุด ความมั่งคั่งที่จักรวาลจะส่งให้ในวันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบเดียวเสมอไป มันอาจมาเป็นความคิดใหม่ที่พาคุณไปสู่รายได้ใหม่อาจมาเป็นคนคนหนึ่งที่ยื่นโอกาสมาให้อาจมาเป็นความบังเอิญที่เหมือนถูกจัดวางให้ตรงใจคุณพอดีหรืออาจมาเป็นเงินอย่างที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้รับทุกสิ่งล้วนเป็นผลจากพลังงานที่กำลังหมุนเข้ามารอบตัวคุณในตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณต้องทำตอนนี้คืออย่าปิดพลังงานอย่าปล่อยให้ความสงสัยมาคั่นคลื่นอย่าให้ความกลัวมาบดบังกระแสแห่งโชคลาภที่กำลังไหลมาหาคุณแบบต่อเนื่องเพียงแค่เปิดใจตั้งมั่นและรับรู้ว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งคุณก็ได้ส่งสัญญาณกลับไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้ว และเมื่อคุณประกาศในใจว่าฉันพร้อมรับโชคใหญ่พลังงานความมั่งคั่งจะเริ่มปรากฏชัดขึ้นทีละชั้นความบังเอิญดีๆจะเริ่มเกิดขึ้นถี่ขึ้นโอกาสที่ไม่เคยมองเห็นจะเริ่มปรากฏอยู่ตรงหน้าและกระแสแห่งเงินทองจะไหลเข้ามาอย่างราบรื่นจนคุณต้องประหลาดใจว่าเหตุใดก่อนหน้านี้จึงไม่ได้เปิดรับพลังนี้มาก่อน เพราะหลังจากนี้ทุกคำที่คุณได้ยินทุกพลังที่กำลังส่งถึงคุณจะช่วยขยายสนามพลังของคุณให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเพื่อให้โชคลาภที่กำลังเดินทางเข้ามาสามารถไหลเข้าสู่ชีวิตคุณได้ง่ายขึ้นชัดขึ้นและยาวนานขึ้น และเมื่อพลังงานทั้งหมดได้ไหลมาถึงจุดที่สมบูรณ์ที่สุดในตอนนี้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าใจของคุณนิ่ง อุ่น และมั่นคงอย่างประหลาด ความสงสัยที่เคยมีค่อยๆจางหาย ความกังวลที่เคยแบกค่อยๆเบาลง เหลือเพียง ความรู้สึกว่าอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ และนี่แหละคือสัญญาณสุดท้ายก่อนพลังจักรวาลจะเริ่มทำงานเต็มกำลังในชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณได้เปิดคลื่นพลัง ปรับความถี่ของใจให้ตรงกับความมั่งคั่ง และปล่อยพลังงานลบที่เคยถ่วงชีวิตออกไปทีละชั้น ตอนนี้สนามพลังของคุณได้สร้างแรงดึงดูดที่เข้มที่สุดเท่าที่เคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงิน โชคลาภ หรือโอกาสใหม่ๆ ทุกอย่างพร้อมที่จะถูกส่งลงมาเหมือนฝนโปรยแห่งพรจากเบื้องบน และนี่คือช่วงสรุปของวันนี้ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2025 วันที่จักรวาลเปิดประตูโชคกว้างที่สุดให้คุณ วันที่พลังงานบนโลก บนฟ้า และในตัวคุณสอดประสานกันอย่างลงตัว วันนี้คือวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ของคลื่นความมั่งคั่งในชีวิตคุณ ขอให้คุณจำเพียงสิ่งเดียวว่า คุณคู่ควรกับความโชคดี คุณคู่ควรกับโอกาสที่กำลังจะเข้ามา และจักรวาลกำลังยืนยันสิ่งนั้นอยู่ตรงนี้ ขอให้วันนี้เป็นวันที่พลังดีๆไหลไม่ขาด เงินทองไม่ขาดมือ โอกาสไม่ขาดทาง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาประจำตัว และพลังจักรวาลทุกภพภูมิ ช่วยเกื้อกูลคุณอย่างเต็มกำลัง ขอให้คุณปลอดภัย มั่งคั่ง สมหวัง มีโชคใหญ่เข้าหา มีเงินทองหลั่งไหล และขอให้ประตูแห่งความสำเร็จเปิดกว้างตลอดทั้งวัน วันนี้เป็นวันของคุณจริงๆ ขอให้พรของจักรวาล พรของฟ้า และพรของแรงบุญที่คุณสะสมมา หลั่งลงสู่ชีวิตคุณแบบไม่สิ้นสุด